อ่าขยันนะนายสินวันนี้
ครับขยันครับ
แล้วเรื่องทีวีเรียบร้อยใช่ไหม
อ๋อเรียบร้อยครับคุณชายครับ
ติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยครับ
อืมไหนอะ
เรียนเชิญครับทางนี้ครับคุณชายรับรองถูกใจคุณชายนะครับ นี่ไงครับคุณชายจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
มาติดทำไมตรงนี้
ก็ต้องติดตรงนี้สิครับข้างหน้ามันเข้าไม่ได้มันจอใหญ่ครับ สมเกียรติไหมครับจอใหญ่
จะพูดยังไงกับแกเดี๋ยวนายสินแกบ้าหรือเปล่าวันนี้ฉันเมาเนี่ย
ว่าอะไรเลยครับก็ติดให้แล้ว
ไม่ไม่ติดในรถอ่ะ
มันเข้าไม่ได้คุณชาย
ทำไมไม่เอาจอเล็กๆอ่ะ
จอเล็กๆมันไม่สมฐานะคุณชายนี่ครับ
ปิดเลยปิดเลย
ไม่ดูแล้วครับ
ไม่ดูปิดเลย
ปิดอะไรครับปิดกระโปรงหรือว่าทีวีครับ
ปิดทั้งสองอย่าง
ปิดอันไหน
ปิดเลย
ปิดไหนก่อนครับ
ปิดที่ปิดที่นี่ก่อน อ้าว
ปิดทีวีเอา ล็อกแล้วครับคุณชาย
ไม่เป็นไรไปขึ้นรถขึ้นรถเลยไปร้านตัดผมร้านเดิมผมจะตัดผม
เอาตัดผมแล้วครับผม แล้วทีวี ยังไงครับคุณชาย
ช่างมันช่างมัน มีคนขับก็เหมือนไม่มี ก็จะจ้างแกมาทำไมให้นายสิน
ก็คุณชายไม่ให้ผมขับเองนี่ครับ
จะขับได้ไงอ่ะตัดผมแป๊บเดียวตำรวจล็อกล้อแล้ว ต้องไปเคลียร์ที่โรงพักยุ่งยากกันไปใหญ่เลย แล้วไปจอดทำไมที่ห้ามจอดเหรอฮะ
ก็ผมจอดรอคุณชายตัดผมนี่ครับ
ก็ทำไมไม่ไปจอดที่มันถูกกฎหมายอ่ะ
ผมหาไม่เจอครับ
ขับวนนี่วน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 ไปก่อนแล้วผมตัดเสร็จแล้วค่อยมารับ
แต่ว่ามันเปลืองน้ำมันนะครับคุณชายคุณชายให้ผมประหยัดไม่ใช่เหรอครับ
เปลืองนิดเปลืองหน่อยจะเป็นไรไปเล่า
เพราะคุณชายไม่บอกครับว่าเปลืองนิดเปลืองหน่อยไม่เป็นไรผมจะได้ขับรถวน
ไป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 ให้พ้นหน้าฉันเลยไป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 
คุณชายต่างหากครับที่จะจะเป็นฝ่ายไปครับที่นี่ที่ของผมนะครับ ผมจะเช็ดรถนะครับ เรียนเชิญครับ หรือว่าจะจะสลับตำแหน่งกันคุณชายเอาไหมลองมาเช็ดรถดูไหมครับคุณชาย ให้ผมขึ้นข้างบนมั่งดีไหมครับ ลองมาเช็ดดูไหม
มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะพบผู้ชายดีๆ
ประทานโทษครับคุณชายครับ
ยัง ครับ อ่ะนายสิน
ครับผม
อืม เรียบร้อยใช่ไหม
คุณชายครับ ชุดนี้ผมว่ามันไม่แปลกไปหน่อยแล้วครับ
ไอ้ตาถั่ว นี่ชุดหลายหมื่น มีตาหามีแววนะเนี่ยไอ้นี่ ตาไม่ถึงอ่ะอย่าพูดไปก่อนเข้าใจว่า
ครับเข้าใจครับ
เออแล้วที่ฉันสั่งอ่ะให้ไปเอากล้วยหอมมาฉันจะทานบานาน่าสปลิตเรียบร้อยใช่ไหม
เอามาแล้วครับนี่ไงครับ
กล้วยเลย
ก็ดูเองสิครับคุณชาย
นี่มันกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมที่ไหนอ่ะไอ้แยะ
ผมว่าแล้วคุณชายต้องพูดอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับคุณชาย ผมเตรียมสถานการณ์ไว้แล้วนะครับคุณชายผมเตรียมพร้อม ผมมีน้ำหอมครับคุณชายคุณชายลองดมดูสิครับ
อืม
หอมไหมครับ
กล้วยหอม
ครับผม ถูกใจไหมครับคุณชาย
ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ บ้าเปล่าฮะ
อ้าวโมโหอีกแล้วคุณชาย
บ้ารู้สึกบ้า
เอาอีกแล้ว
บ้าจริงๆเลย ไปไปออกไป เอากล้วยไปบวชชีกินเองเลย
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอา
โกรธอีกแล้วสิ จะโกรธนะครับทำให้แก่เร็วนะครับ โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับ เกลียดขี้หน้าคนอื่นเขาเท่ากับจุดไฟเผาตัวเราเองนะครับคุณชาย
จำมาจากไหนเนี่ย
พระพยอม
ไปไหนของมันวะ
เอ๊ะพี่ชายใหญ่ครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยสินมันขับรถให้พี่บ่อยไหมฮะ
สักสองอ่ะ
สองอาทิตย์เหรอครับ
สองวัน นี่มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะอ่ะโน่นวิ่งหน้าตาตื่นมาแล้วเนี่ย หายไปไหนมาวันสองวันอ่ะจะทำไม่งานน่ะ
ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับผมไม่ได้ทะเลถลายนะครับ ผมไปทำงานให้คุณชายเล็กต่างหากครับ
ทำงานให้คุณชายเล็ก
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เมื่อวานคุณชายเล็กบอกว่าจะกินไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ใช่เหรอครับ
เออใช่นี่รอกินแต่เมื่อวานแล้วนี่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ครับเนี่ยผมเพิ่งนั่งรถทัวร์ไปซื้อที่หาดใหญ่เพิ่งกลับมานี่ครับ
ฮะ
ผมนั่งรถทัวร์ไปซื้อที่หาดใหญ่เพิ่งกลับมานี่ครับ
นั่งรถทัวร์ไปซื้อไก่ทอดที่หาดใหญ่
ครับผม
โอ้ตายแล้วไอ้เบื่อเอ้ย
ทำไมล่ะครับ
ถ้าเขาจะกินอย่างอื่นถ้าอยากจะกินไก่ย่างวิเชียรบุรีอะ
เออนั่นน่ะดิ
ผมก็ต้องไปซื้อที่วิเชียรบุรีสิครับถามได้ ไปเรียนตั้งเมืองนอกเมืองนาถามไม่น่าถามคำถามอย่างนี้เลยครับ
แล้วถ้าพี่อยากกินลาบยโสอะ
โอ้ที่นี่ไม่ยากเลยครับ
อืม
ใกล้ๆบางแคนะครับมีอยู่ร้านหนึ่งร้านเขาดังมากนะครับ
ชื่อร้านอะไร
โรงลาบยโสธรครับ
เออข่าวเขาว่าว่ามันร้านนี้มันอร่อยจริงๆนะ
อาหารก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าจะขึ้นชื่อเรื่องเจ้าของร้านครับหม่ำจงมกครับ
โอ้เขาใจดีเหรอ
ทำไมอ่ะ
เคมเด็กเสิร์ฟนะครับเด็กเสิร์ฟคนไหนสวยๆมาเนี่ยจะขอเบอร์โทรพอถูกใจก็ซื้อบ้านซื้อรถให้นะครับพอไม่ถูกใจก็ไล่หนีครับอย่างนั้นแหละครับเป็นนิสัยเป็นเขาเลยก็ว่าได้ครับ
โอ้โห
ดีนะครับที่ว่าจับไม่ได้นะ
อาจ อาจจะเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสีเขาละมั้ง
ไม่ได้ใส่ร้ายไปถามไอ้สินดูเลยครับไอ้สินลูกน้องไอ้หม่ำเนี่ยมันรู้ดี
โอ้โห
ชื่อเหมือนกับเราด้วย
เออ
โอ้ใช่ มันบังเอิญชื่อกับเรา
เออ
คนชื่อสินหน้าตาหล่อทุกคนเหรอครับ
เอออ่ะอ่ะไปทำงานซะไป
ครับผมตกลงจะกินไหมครับ
เอาไปกินเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าจะกินข้าวผัดอเมริกันซะหน่อย
โอ้โหอย่าลำบากผมอีกเลยครับผมไม่มีตังค่าเครื่องบินครับ
ไปซื้อที่ซื้อที่อเมริกา
อเมริกาเลยเขาก็พาอเมริกา
ดีนะ
อืม
ทีหลังสั่งมันให้ชัดเจนด้วยนะชายเล็ก
ครับ
ดีไม่สั่งพระกระโดดกำแพงมันต้องเอากำแพงกับพระมาโดดตรงหน้าบ้านเราเนี่ย ไปนายสินออกรถไป
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณชายครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ดูครับ โอ้นี่ครับดูนี่ก่อนครับ
อะไรอ่ะ
ค่าซ่อมครับค่าซ่อมรถครับ
ซ่อมรถบ้าบอเรื่องแสนสอง
ก็แสนสองสิครับรถเราด้วยรถคู่กรณีด้วยครับเราไปชนเขา แล้วก็เราต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะครับ
เอาแล้วทำไมนายสินไม่เรียกประกันล่ะ
เรียกประกันยังไงครับคุณชายก็รถคุณชายประกันชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
มันไม่ได้หรอกครับเรียกมาเขาก็ด่าหน่อยสิครับ วันนั้นผมไปห้างผมไปชนกันที่ชั้นสามครับคุณชายเรียกมาประกันชั้นหนึ่งมาเขาก็ด่าเลยสิครับ
อ๋อ
จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะ
คือเราประกันชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ว่ารถไปเฉี่ยวกัน
ที่ชั้นสามครับ
ที่ชั้นสามบนห้าง
ครับผม
ก็เลยเรียกชั้นหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้สิครับเรียกเขาก็ด่าเลยสิคุณชายต้องไปประกันชั้นสามแล้วก็อย่าลืมประกันชั้นสองด้วยนะครับคุณชายเผื่อมาชนกันที่ชั้นสองอีก ประทานโทษครับมาแล้วขอรับคุณชาย
มามามา กำลังดีเลยอ่ะ
ผม
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับคุณชายใหญ่
อืม อ่า นี่อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นสาคูไส้หมูนะครับ
อันนี้
อันนั้นสาคูนะครับ
อันนี้
อันนี้ไส้หมูนะครับเรียกว่าสาคูไส้หมูนะครับ ถูกใจใช่ไหมครับ
<laughs> สาคูไส้หมู
ครับ
อันนี้ไส้ตันด้วยนะเนี่ย
ไส้ตันด้วยครับ สาคูไส้สุกรไส้ตัน
สนุกจริงเว้ย
อ่าถูกใจ
โอเคโอเคสายจีนเอาไปกินเองนะไปไปไปไม่ได้เอา
ของดีๆอย่างนี้คุณชายให้ผมได้ยังไง
เอาไปเลยเอาไปกินเลย
ขอบพระคุณมากๆครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับคุณชาย สุดยอดครับคุณชาย ขอบคุณครับขอบคุณมาก ผมจะไม่ลืมบุญคุณคุณชายเลยครับ
แอนตาซิน
คุณชายนี่ทำนี่ทำไมล่ะครับ
ไป บ้าไง สับหมูไส้หมูบ้าไง
เอ้าเมื่อกี้ยังแอนตาซิน
ผมหมายถึงหมูสับไม่ใช่ไส้หมู
หมายถุง
หมายถึง ไป
คุณชายนี่อารมณ์ดีนะครับหมายถุง มาแล้วครับคุณชายครับ
อืมมา
นี่ครับ
วางเลยวางเลย
ครับนี่คืออาหารจานเดียวครับคุณชายครับ
อืมเปิดสิ
ครับคุณชายมีทั้งคะน้าหมูกรอบผักบุ้งไฟแดงไข่ดาว แล้วก็ขนมนมเนยอยู่นี่นะครับเต้าส่วนก็มีนะครับลาบต้มส้มตำก็รวมอยู่นี่หมดแล้วครับคุณชาย
เป็น
อาหารจานเดียวนะครับ
อ๋อเลยครับ
เชิญทานเลยครับคุณชาย
อืม ผมหมายความว่า สั่งกะเพราราดข้าวอย่างนี้เป็นอาหารจานเดียวหรือไม่ก็เป็นผัดซีอิ๊ว นี่คุณเอามารวมอย่างนี้คุณคิดว่าผมเป็นพระธุดงค์หรือไง
ก็จานเดียวนะครับคุณชายทั้งหมดหลายอย่างก็จริงครับแต่ว่ารวมอยู่ในจานเดียวนะครับคุณชาย
หมู่บ้านแกเนี่ยมีกี่คนมาทั้งหมด
ผมมีเยอะนะครับ
ประกอบด้วยใครบ้าง
พ่อแม่ พี่ป้าน้าอาน้องก็รวมเป็นครอบครัวเดียวไงครับก็เปรียบเสมือนอาหารจานเดียวอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
เหรอ
ครับผม
อืมไปไปไว้ในครัวนะ
ให้ผมอีกแล้วครับ
เออกินซะแล้วบอกตาหวานด้วยว่าทำข้าวไข่เจียวให้ผมหน่อยผมจะทานเอง
ขอบคุณ ครับผม ขอบคุณครับ
ไป
เป็นพระคุณอย่างสูงครับผมทานหมดเลยนะครับขอบคุณครับ
อืม
ตายแล้วตายแล้ว